บ่ลง
ทำคลิปทำคลิปจังได
ทำคลิปสงกรานต์งามๆมาแจก
เออแย่
บ้านเก่าเนาะ นี่อาจารย์เบิ่ง
ฮะ
บ่ได้ขุดเสาเลย
โอ้
แม่นบ่
บ่ได้ขุดเลย เขาตั้งก้อนนี้นะ <laughs> เอามายานมันล่ม
บ้านเพิ่นบ่ต้องขุดเด้อพี่น้องเอ้ยบ่ต้องย่านล่มเด้ทุกเสาเลยน่ะเบิ่งดู
โอ้
นี่อันนี้มุงอิหยังกับเพิ่นว่าเนี่ย จานมุงกระแตะบ่
ฝากระจาด
กระจาดไม้ไผ่
แอมด้วยฝากระจาด
เออ
อืม
อืมดีเนาะ
เพิ่นบ่ต้องอันนั้น ฮะ
ยัง
จ่อใส่ขางไหมใส่ริมบ่ บ่ต้องปาด
จักปีเราสร้างบ้านมาเนี่ย
นี่ จ่อใส่ริม
ห้าสิบปี ฮะ
อืม โอ้เป็นโซนเก่าๆบ้านเมืองเพิ่น อืม คุณเจ้า พระเจ้าอยู่แบบ เป็นเฮียน สองชั้นเตี้ยๆยกขึ้น แอมด้วย ฝาไม้สมัยโบราณก็ได้ พร้อมด้วยฝากระจาดทั้งเทิง อืม เจ้า อืม ดี เออ มันจะจอ อืม คุณยาย เอาแม่ แม่ยางนี่แม่เฒ่า
ปาก
ฮะ
ปากกระดูก
โอ้ ปาก ปากดูด
เออปาก
เออ ปากดูด ปืนกลใหญ่ <laughs> ปืนกลใหญ่ อันนี้ไม่เอามาไว้แต่ เฮ็ดฟืนบ่
เออเห็ดฟืน
เฮ็ดฟืน
กบกบกันลำไย
อืม นี่มาว่าทำฟืน อืม อืม
เป็นไงก็เป็นนักนักชีก็จะมาเนี่ยก็มี แต่ฟืนก็มีเลยใส่วีน
ขาเป็นยังเหรอ ขาเป็นยัง
ก็เป็นอย่าง
ขาคุณยายน่ะ
เป็นอย่าง
เดี๋ยว
ยันใจมันเท่า
เออ
เป็นเป็นเรื่อง
ผู้ใดบ่มีเสื้อแจกเสื้อเด้อ
เอาเครื่องมาแจกเอาเครื่องมาให้ให้คุณยาย
เออเอามาให้เอามาแจกเออ
มีผ้าห่ม มีผ้าห่มด้วยนะ
เอาเอารับเลยเออรับไปเลยเอา
ผ้า มีของ
เสื้อผ้าผู้ใดบ่มีแน่
เด็กมีของเด็กมีของผู้ใหญ่มี
เออ
ของเด็กของผู้ใหญ่
เจ้ามีหรือยังล่ะเอาบ่
ไปเรียกดู
เอาบ่เครื่องมามาเลือกเอามามาเอากับพระนี่มา เออ เออ ยังบ่หมดเด้อเดี๋ยวมาให้อีกหลายหลายของเต็มรถ ทั้งคุณน่ะ
ขอบใจเด้อขอบใจ
ทั้งคุณผู้ใดน่ะเอิ้นเพิ่นมาเอาแน่
สาธุสาธุ
ขอบใจเด้อลูกเด้อ
ใจ
อ่า
ฟังเด้อฟังหับรออันดังเด้อ
มี
โอ้ยอันดับ
มีชาวบ้านเขาบริจาคมาให้
เออ
ก็เอามาแจก
เออ
มีหมอนหมอนก็มี อายุได้จักปีแล้วคุณยายนะ
แปดแปดแปดเก้าสิบปี
แปดสิบปีแล้ว
ลอยจ้ะ
โอ้
อายุเออเตลอย
แปดสิบปีแล้ว
เอาแจกหมอนนะบัดเนี่ยมา เออ
เงินเนี่ย
หมอนมาจากไทยเด้อเพิ่นเอามาแจก
เออขอบใจเด้อลูกเด้อ
เออมามามา อีหยังกันน่ะสูบน้ำนะ อยากสูบน้ำไหม
สูบบ่
สูบได้อยู่อ่ะ
ได้ดูดเอา
อ้าวยิงปืนแล้ว
ยิงปืนยิงปืน
โอ้หอมเนาะ โอ้เอาแจกเพื่อนแจกมามามาเอาของแจกเด้อพี่น้องเด้อบาทที่นี่ ถือนะ ถือสองอันเลยเดี๋ยวพ่อจะไปเอา
อย่าเบนตา
โอ้นี่ดูนะ อะไรอะที่เขาถืออยู่ดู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  เออไม่ใช่แค่คนเดียวนะทุกคนดูดิ
อ้าวถุงยาง
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปเอา
กำลังไปเอา อ่าเลย เอาอีหยังล่ะใส่นี่
เอายาสูบ
ยาสูบ โอ้
ใส่น้ำตาล
ยาสูบใส่น้ำตาล
โอ้ยาสูบใส่น้ำตาล มันก็หวานแล้วเนาะ
หอม
หวานหอมหวาน หอมหวานอร่อย
เอาอาจารย์ให้ เลือกเอา เอา
เ
เลือกเอารถเด้อเจ้าเจ้าว่าน้ำกันทั้งหลายเลือกเอา
เรียกเรียก
เอาให้คนนี้นะ
เรียกยังไง
อ่าคนนี้คนนี้อ่าเอาเอามือมือรับเลย
ให้
เออ
เอา
เขาอยากล่องไหม
เอาเอาไปเทตรงนั้นนะเทเทเทตรงนั้นเรียก เรียกเอา เออเทลงเอาคนละผืนละผืนก็ได้ เออเทลงเทลงเรียกเอาดูเรียกดู เรียกดูเรียกดู
นางมันมันจะแบบ
เอาให้คนนี้นะ อืม ไอ้บ่มีบอกเด้อเออแชมพูยาสีฟันหลวงพ่อเพิ่นเอามาแจกเด้อแต่วัด
จะ
จะมาตั้งแต่เมืองไทยหมดละเออ
คุณได้
เอาเพื่อแจกเลย
โอเค อันนี้อะไรล่ะ โอ้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา มีอะไรไหม แจกมองเดียวก็ได้ ที่เดียวหมดเลย อืม
ตรงแน่น่ะ
อืม
อาจารย์ ให้ไปทั้งกองเลยเอายกให้
เอาไปเท
เออยกให้ไปเถอะ
ไปเทเลยไปเทเลยเรียก
อ้าวผู้ใดมักตัวใดเอาเลยเด้อ อันนี้เขาเอิ้นว่าอีหยังก็เผาอีหยังเนี่ย
เป่ากระตู
การ์ตูน การ์ตูโอ้ เว้าเล่าน้ำแล้วก็เว้ากระตู้น้ำบ่
ไม่เดี๋ยวฉันไปยกมาให้
ยังไง
<laughs> เคยเห็นอยู่ในคลิปอยู่เออ
เห็นอยู่แต่ว่าบ่เคยเห็น ด้วยแบบนี้เห็นแต่ในคลิป
เออ อ่า
มันต้องมาเห็นสัมผัสด้วย ตัวเองเลยสิ
เอามามามาแจกเครื่องเด้อพระมาแจกเครื่องไปไทยหุ่นเด้อ
ตัวนี้เป็นชนเผ่า อันนี้สูบแต่ผู้หญิงบ่ผู้ชายสูบบ่ สูบเพื่อกันบ่ เออผู้สาวก็สูบ
เด็กน้อยกระสูบ
เออ ผู้สาวก็สูบ เล็กน้อยบ่สูบแม่นบ่ เออ เล็กน้อยบ่สูบ ทางเดิน แจกยังไงผ้าห่ม
เอามา ผ้าห่มเด้อผู้ใดอยากได้มาเข้าแถวเอาเด้อพระเอามาแจกเออ ผู้ละผืนสองผืนผู้ละผืนเด้อผืนหนึ่งผู้ละผืนเออ ถือไปนะ สูน้ำแน่ มา ป่าไทยเอาเลย
ไอ้ไม่จะเลิก ถ่ายรูปเหรอ
ดีดีดี
จับก่อนเลยแก๊สหนึ่ง
หมดแล้ว
เนี่ย
เออยังยังยังอะไรเนี่ย
เอาไปเทเลยไปเทเลย เอาไปเลือกเอาเด้อมาได้เลือกเอา เออ
เอางี้
พูละพูละว่างไป
คนที่มาทีหลังเนี่ยฝั่งเนี้ย
อ๋อเอา
ฝั่งนี้ยังไม่ได้เลยที่มาทีหลังเอาทีหลัง
เอาน้องเอา เลือกเอาเด้ออยากได้ เครื่องใหม่ๆเสือใหม่ๆ
เออเขาจะวัดได้ เป็นเสียผ้า ใส่ไป
กล้องเหมือนเราบอกกล้อง
แม่นมาละ มันเป็นลาวหมากยางหมากกอก
ตาม
เออบักลานบักลาน เอาบักลานไปปลูก เออ
เอาอยากให้ไพ่กับให้เด้อ
คุณใจ คุณใจ
นี่คนผู้ใดยังว่าได้นะเออ เอาผู้ละขวดนะแจกผู้ละขวดนะ เอาผู้ใดอยากได้ ปลาล่าน้ำปลาก็มีเด้อผงชูรสแป้งนัวก็มี เออให้เพื่อนได้ล่ะ เออ ไหน ล่ะ อ้าวสุดท้ายแล้วเอาเอาให้ทั้งถุงเลย
ดีรสดี ดี
น้ำปลาทิพรส อ้าวผู้ใดอยากได้มาเอาเด้อเออแจกเบิดเลย เออ เผากระตู้ เผากระตู้
ตู้
เมืองเซกองบ่
แม่
โอ
ถ้าคน้ไทยก็ เป็นลำบาก
อ่าถือไป
ไอ้ส่วนเนาะ
เออ
คือยังเงินที่เขาไปเบิ่งอยู่อันนั้น
เออ
ยังก็มัน อยู่ป่าย่างเอาไปเบิ่ง
เออเออ
ลูกน้อยๆแดงๆ
เออ เอามาถ่ายรูป เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
จับให้พระ
เอิ้นกระเจ้ามาร่วมกันแล้วก็ ร่วมร่วมกัน
บ่ไปหยังบ่ต้องเอิ้นดอก
หลายๆก็จะถ่ายรูป อืม
มาถ่ายรูปกับพระเด้อ
มาร่วมกัน
เออ มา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 เข้าแถวนี่นะเข้าแถวนี่ถ่ายรูปกับพระเด้อเด้อ เออถ่ายรูปให้คนไทยเบิ่งแหน่ เอออยู่หั่นละ เออ
ไม่เหมือนใน
นี่ต้องไปถ่ายคู่กับคนนี้ มาต้องทาสูตรนะแม่ล่ะ
ไม่เห็นอะไรเลย
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปให้เด้อถ่ายภาพนิ่ง อ่าเอาไว้ติดข้างล่างนะอ่าโอเคเออขอบใจเด้อขอบใจ
ขอบใจเด้อ ป้าปิดประตูรถ ไปกันเด้อ